ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Wild Rift
เพิ่งมาเล่น Wild Rift ตาแรก หลังจากไม่ได้เล่นมานานทำไมต้องเจอยาซูโอะด้วย โอ้ย map สวยจัง ว้าว Wild Rift สนุกจังเลย bro โอ้ shit อ่าเป็นติดอ่าช่วยด้วย โอ้ shit มาดิน้อง พี่นี่โคตรเก่ง ดูก็รู้ว่าเป็น challenger <laughs> จริงๆเราควรจะไปเล่น Wild Rift นะ โห ถ้าเล่น Wild Rift เก่งขนาดนี้ไม่ต้องเล่นแล้วมั้งเอลนี่ เลิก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  นี่นะคะ กันไว้ดีกว่าแก้นะ นั่นไง ว้าย โอ้ย ตัวแม่งอุบาท โอ้ยเน็ตกระตุก เร็วอ้าว bro bro can you chill มึงชิลได้ไหม ชิลได้ไหมพี่ fuck มันก็ได้แชทคนเล่นเกมนี้มันมีแต่พวกหัวร้อนไงวะ เออโอ้ยโอ้ยโบโบ what the hell how อะ how how ไม่พี่ โอ้โห เราบูชนะกันมาตั้งสามคน โอ้โห เปิดเกมมาแม่งแพ้เลยว่ะ ฟินจัด